Love you love you
ฟุบฟืบ
เห็นซอยเล็กๆนั่นไหมครับ พาไปกินหอยในบ้านคนญี่ปุ่นอารมณ์ดีและเมนูเจ้าของจะโชว์ลีลาและ
แต่
skill ให้เห็นกันจะๆเลย
ありがとうございます
บ้านอยู่ในซอยเล็กๆนั้นเข้ามากันเลย
ตาม
นี่ไงนี่ไง Oyster Mania อยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด เข้ามาด้านในอลังมากโต๊ะเก้าอี้ได้แบบเรียบง่าย
จัด
ได้อารมณ์เหมือนนั่งกินอยู่ในบ้าน ด้านล่างจะเห็นบาร์หอยนางรมญี่ปุ่นมากถึง ยี่สิบ ชนิด เมนูแรกมาเสิร์ฟแล้ว
สลัด
ออร์แกนิก ราดซอสแอปเปิลยูซุตามด้วยซุปหอยตลับโอ้ยฟินมาแล้ว
จิบ มา ทา
ทาเนื้อวากิวทาหอยนางรมพร้อมเม็ดเห็ดทัฟเฟิลคลุกเคล้ากับไข่แดงโคตรละมุนเมนูขึ้นชื่อที่รอคอยมาแล้วลีลาเจ้าของบ้านซะก่อน
ทา เสิร์ฟ คลุก เม ดู
รีซอตโต้หอยนางรมคลุกเคล้ากับชีสพาเมซานลีลาการปรุงให้เห็นต่อหน้าจ้าจ้าผมนี่ร้องว้าวแล้วว้าวอีกครับ
คลุก โช
หอยนางรมตัวใหญ่
รถ
ชาตินี้ว้าวสุดบินขึ้นไปตะโกนอยู่นอกอวกาศ
อยาก
ใครเห็นเมนูนี้มาช้าอดข้าวห่อไข่ญี่ปุ่นสตูลิ้นวัวและหอยนางรมชุบแป้งทอดแค่เจ็ดจานต่อวัน
ราด ครับ
ผมมาทันจานที่หกพอดี
เอาชน
โอ้ยเห็นแล้วฟิน ที่นำหอยนางรมมาเพิ่มความสดชื่นกับผลไม้ต่างๆลอยขึ้นไปอีกแล้ว
ล
หอยนางรมสดๆจานนี้ส่งตรงจากฟาร์มญี่ปุ่นแค่วันเดียว
หอย
ที่ร้านการันตีความสดอันดับหนึ่งในกรุงเทพปิดท้ายด้วยขนมหวานที่ยากจะลืมเลือน
ขอ
ฟองดอง white chocolate ละมุนจริงๆ
ใคร
มาแล้วบอกด้วย